อันนี้พี่คมทำอะไรอ่ะครับตอนนี้
นะครับ แต่ว่ามันจะแกว่งนะครับ เรา นะครับ เราปรับให้ได้องศาก่อน แล้วก็เอาแคมหนีบไว้นะครับ ตัวคลิปเปอร์ไม่ติด เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่อง ร้อยห้า Mania ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการนำเสนอในขั้นตอนการตัดย่นเฟืองท้ายนะครับ เป็น อี พี สุดท้ายแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้นำเสนอเกี่ยวกับการรื้อนะครับ แล้วก็วัดขนาด ของเฟืองท้ายนะครับ เพื่อเราจะได้ทำการไปเลือกชุดอุปกรณ์ดิสเบรกรวมถึงการที่เราไปพูดคุยกับช่างนะครับ วิธีการที่เราจะสั่งช่างหรือว่าบอกช่าง
อันนี้พี่คมทำอะไรอ่ะครับตอนนี้
ให้ได้เพลา เฟืองท้ายออกมาตามขนาดที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ถึงเวลานัดหมายครับที่เราได้ไปรับเพลาจากช่างที่ทำการตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับในตอนนี้เนี่ยผมจะมาติดตั้งในส่วนของชุดเบรกและติดตั้งจุดรับแหนบกันต่อก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นของการตัดย่นเฟืองท้ายในรูปแบบของผมนะครับ และมันจะมีรายละเอียดขั้นตอนการทำอะไรบ้างทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังจากที่รอเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลาที่เราได้ทำการตัดย่น ก็เดี๋ยวเราไปทำต่อกันที่บ้านครับ อันนี้ผมก็เอากลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับ อันนี้ผมตั้งบนสี่ขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับระดับที่องศาของหน้าแปลนอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่ผมจับระดับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำชุดเบรกกันต่อครับ
มา ทำการติดตั้งตัวดิสเบรกนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ล้อนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องทำการ ทำเพจนะครับทำเพจนะครับ เพื่อยึดกับ ตัวคาลิปเปอร์แล้วก็ตัวเพลานะครับ ก็คือจะยึดในตำแหน่งนี้นะครับ
ก่อนที่จะสั่งตัดเลเซอร์นะครับ อันนี้ผมก็ตัดเป็นแบบกระดาษแข็งก่อนนะครับ เพื่อไปสั่งตัดอีกทีนึง
ขนาดนี้หนา สามหุ่นนะครับ หรือประมาณเก้ามิลนะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันครับ ก็จะใส่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ในลักษณะนี้ อ่า รูมันก็พอดีเลยกับตัวเพลานะครับสำหรับรูนี้ แล้วเดี๋ยวเช็ครูนี้นะครับ ว่าตรงกับคาลิปเปอร์ไหมนะครับ เดี๋ยว ผมก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ตัวผ้าเบรกเนี่ยมันอมไม่เต็มจานนะครับ โอ้ อันนี้ก็ ห่างอยู่เซนหนึ่งได้เลยนะครับ เซนหนึ่งได้เลย ก็คือตัวผ้าเบรกเนี่ยมันอมได้แค่นิดหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยครับ มันยังมีระยะห่างอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องทำการย่นนะครับ ย่นเพจตัวนี้นะครับ ให้มันชิดอีกนะครับ โอ้ แต่ว่า อาจจะต้องทำรูเยื้องนะครับ เพราะว่าถ้าชิดอีกมันชนนี่แล้วนะครับ ดูจากระยะนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ อันนี้ก็ เสียไปเลยนะครับเนี่ย อืม เดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับ น่าจะต้องทำเป็นรูเยื้องนะครับ เพราะว่า มันจะชนแล้วนะครับเนี่ย มันจะต้องเยื้องนะครับ ตอนแรกผมแค่แบบว่าดึงออกมานะครับ เพื่อให้มัน ห่างนะครับ แล้วก็ คิดว่ารูมันตรงแล้วล่ะ แต่ว่า ก็ไม่ทันคิดเหมือนกันนะครับ ว่าตัว ผ้าเบรกเนี่ยมันอมได้ไม่เต็มที่นะครับ ยังห่างอยู่ ก็เดี๋ยวยังไงไปทำเพจมา แล้วมาเทสกันอีกทีครับ
หลังจากที่ ตัดผิดไปนะครับ อันนี้ก็คือมั่นใจมากเลย ตัดมาที่ เก้า มิลเลยนะครับ สามหุ่นนะครับ ก็ผิดไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำมาเป็นแบบสองขนาดนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ย ผมวัดมาเนี่ย มันห่างอยู่ตัวผ้าเบรกเนี่ยห่างอยู่ประมาณเซนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็เลยลองกระเถิบเข้ามานะครับ ระยะของคาลิปเปอร์เนี่ยก็คือจะชิดเข้ามาอันนี้ประมาณเซน อ่า อันนี้ประมาณเจ็ดมิลนะครับ ส่วนอันนี้ประมาณสิบมิลนะครับ ก็ตัดมาแค่เพจบางๆพอนะครับ เพื่อเช็คระยะนะครับ จะได้ไม่เปลืองเงินมากนะครับ ก็ประมาณ มิลครึ่งนะครับ หนึ่งมิล อ่า ประมาณนั้น มิลสอง ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ราคาก็จะถูกกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราถ้าได้ระยะที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ค่อยไปตัดเป็นตัวสามหุ่นอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเช็คกันครับว่าสองเพจนี้เนี่ยมันเป็น ตัวไหนนะครับ ระยะไหนเป็นระยะที่ ดีนะครับ เป็นระยะที่ถูกต้องนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองประกอบกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นระยะที่ห่างประมาณเจ็ดมิลนะครับ ย่นเข้าไปเจ็ดมิล เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่ทั้งรูบนและรูล่างนะครับ ตัวคาลิปเปอร์ไม่งั้นมันจะเอียงนะครับ จะได้เช็คระยะได้ถูก ต้องนะครับ
อันนี้ผมก็ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นระยะที่ล่นเข้ามาประมาณเจ็ดมิลนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันยังมี
ยังกินไม่เต็มนะครับ ยังห่างตัว ยังต้องเข้าไปอีกนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ตัว เจ็ด มิลนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ผ้าเบรกเนี่ยมันเข้าไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมติดไว้แล้วเหมือนกันที่ สิบ มิล อันนี้ย่นมาที่ สิบ มิลนะครับ อืม ก็จะเห็นว่ามันเข้าไปชิดดีนะครับ เข้าไปชิดดีเลยตัวผ้าเบรก ผมคงเอาที่ สิบ มิลนะครับ แล้วก็ตัวของจานเนี่ยก็ไม่โดนคาลิปเปอร์ด้วยนะครับ นะครับ เช็คแล้วเช็คให้ดีนะครับ ทำครั้งนี้จะได้ไม่ผิดอีกนะครับ นะครับ เป็นระยะที่โอเคเลยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาล้อมาใส่ก่อนดีกว่าว่าดูว่ามันติดคาลิปเปอร์ไหมนะครับ ลองเอาล้อมาเช็คดูนะครับ อันนี้ล้อผมสั่งมาของ จอห์นบาเวลนะครับ ของอังกฤษ ก็โอเคเลยครับ ไม่ติดตัวคาลิปเปอร์ไม่ติด เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน เนี่ยนะครับ ยังห่างอยู่เลยครับ ดีมากเลยครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย ใส่ล้อขอบ สิบสาม ได้นะครับ ไม่ติด ก็เดี๋ยวยังไงไปสั่งเพจที่ขนาด สาม หุ่นนะครับ แล้วมาลองขึ้นดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าตัวคาลิปเปอร์เนี่ยมันไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ตัวคาลิปเปอร์เนี่ย ตัวคาลิปเปอร์เนี่ย มันจะต้องมีบูทนะครับ เดี๋ยวเราวัดระยะบูทด้วย เพื่อเป็นตัวประคองนะครับ ไม่งั้นมันจะแกว่งนะครับ มันจะแกว่งได้นะครับ มันจะต้องมีบูทเข้ามารับจากเพจถึงตัวคาลิปเปอร์นะครับ อันนี้ระยะ เดี๋ยวเช็ค ขอเช็คระยะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปสั่งบูทกัน ในระหว่างที่ทำเพจก็จะได้บูทกลับมาพร้อมกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ขนาดนะครับ ก็จะเป็นขนาดตัวนี้นะครับ เป็นขนาดที่โอเคเลยนะครับ เป็นระยะที่ถูกต้องแล้วผมก็พอใจนะครับ ก็คือผ้าเบรกเนี่ยอยู่กึ่งกลางของจานดิสเบรกพอดีนะครับ ก็จะเป็นขนาดนี้ อันนี้ผมก็ตัดเป็นเพจหนึ่งมิลเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเพจ เอ่อ เก้ามิลนะครับ หรือว่าสามหุ่นนะครับ เกือบสิบมิลนะครับ เก้ามิลกว่าๆนะครับ อันนี้ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นบูทนะครับ เพื่อรองในส่วนของคาลิปเปอร์นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็เอาเพจขึ้นมายึดนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูที่ตัวนี้ดีกว่า มันก็จะอยู่ที่ท่านี้นะครับ อ่าจะยึดตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่ามันจะแกว่งนะครับ เราก็จะต้องทำบูทมาลอง อ่า จะอยู่ลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับระยะต่างๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำการเชื่อม ตัวบูทกับเพจให้อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเชื่อมนะครับ ผมก็จะเอาบูทเนี่ย ประกอบไว้อย่างนี้นะครับ โดยการร้อยน็อตนะครับ เพื่อที่เป็นตัวประคองด้วยนะครับ เวลาตอนเชื่อมเนี่ย มันจะได้มีระยะที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็น็อตเนี่ยร้อยได้ center นะครับ เราก็จะขันด้วยตัวผู้กับตัวเมียบีบไว้อย่างนี้นะครับ ทั้งสองจุดนะครับ อันนี้ตัวบูทผมก็จะเว้นระยะไว้นะครับ เพื่อเป็นระยะของแนวซึมของลวดเชื่อมนะครับ ก็จะเว้นระยะไว้อย่างนี้ นี่นะครับ ตรงขอบ ก็เดี๋ยวยังไงเราไปเชื่อมกันครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมบูทนะครับ ตัวรองคาลิปเปอร์ ก็ฝีมือการเชื่อมก็ยังต้อง ต้องฝึกอีกนิดนึงนะครับ ยังบางจุดมันก็คุมมือได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันเชื่อมต่างท่าด้วยนะครับ แล้วก็การปรับตั้งไฟนะครับ อาจจะมีสะเก็ดอยู่บ้างนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองประกอบกันน็อตตัวนี้มันยาวไป เดี๋ยวผมต้องทำการตัดก่อน เดี๋ยวมาใส่ อันนี้ก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดแล้วก็เจียให้ตัวเกลียวเนี่ยมันสามารถเข้าได้นะครับ เจียลบคมหน่อย ขอ ก็เดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว ขาคาลิปเปอร์นะครับ ที่ผมได้ทำการดัดแปลงนะครับ ก็แก้ไขอยู่ สองรอบเลยนะครับ กว่าจะออกมาได้ระยะที่ถูกต้องนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งชุดเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดคาลิปเปอร์เบรกแล้วก็จานดิสเบรกเนี่ย ในขั้นสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำจุดรับแหนบกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปวัดขนาดก่อนนะครับ แต่อันเนี้ยผมวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันครับ หลังจากที่ผมได้ระยะแล้วนะครับ จากที่ไปวัด กับตำแหน่งของแหนบคันเก่านะครับ ก็อันนี้คือผมก็มาวางจุดรับแหนบแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ mark เอาไว้นะครับ วัดจากแนวนี้นะครับ มาแนว center นะครับ มาแนว center แล้วก็วัดทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ อันนี้ผม จับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วางตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันนะครับ แต่ก่อนที่จะเชื่อมนะครับ อันนี้เราวัดที่ตัวของหน้าแปลน เฟืองท้ายแล้วนะครับ ว่ามันได้ที่ เก้าสิบ นะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องเอาตัวเนี้ยจับองศานะครับ มาจับที่ ตัวนี้อีกทีนึงไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัว แคมนะครับ หนีบไว้กับตัวรับแหนบนะครับ เราปรับให้ได้องศาก่อน แล้วก็เอาแคมหนีบไว้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี้เราปรับก่อน อ่า ให้ได้ตำแหน่งที่ เก้าสิบ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ล็อกเลย เมื่อเราล็อกด้วยแคมทั้งสองข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องเช็คให้ดีนะครับ ว่ามันต้องได้ เก้าสิบ องศาตั้งแต่หน้าแปลนมานะครับ แล้วก็จุดรับแหนบซ้ายและขวานะครับ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเชื่อมกันครับ ผมก็เชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ แต่ผมจะเชื่อมเป็นแค่จุดๆก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอได้แหนบมาเนี่ย ได้รถมานะครับ ผมจะต้อง เช็คอีกทีนึงครับ เผื่อว่าขนาดเนี่ยมันต้องขยับนะครับ ก็เป็นการ เอ่อ แต้มไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะรีเช็คขนาดนะครับ จะได้ ไม่ต้องทำการรื้อนะครับ เผื่อต้องการขยับนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ นะครับ ก็เชื่อมไว้สี่จุดนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการตัดย่นเพลานะครับ มีรายละเอียดพอสมควรเลย แตกเป็น สาม อี พี นะครับ อี พี นี้ก็ถือเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ยังไงรบกวนเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe และถ้าเป็นไปได้เนี่ย กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในตอนต่อไปเนี่ย ผมจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ